สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า misao นะครับ เกมนี้ก็เหมือนกันนะครับ คล้ายกับ Aoni Mad Father Witch House นะ เป็นเกมที่ทำจาก RPG Maker เหมือนกัน เป็นแนว Horror นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมา cast กันเลยดีกว่านะ เริ่มเล่นเลย กรุณาตั้งชื่อตัวละครด้วยค่ะ โอเค confirm อากิ เอาชื่อนี้ดีไหม โอเค ชื่อนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่งง เบอร์พีมิก โอเค yes ช่วยฉันด้วย อยู่ๆคงมา หาฉันทีนะ misao นะ นั่นเธอหรือเปล่า misao นางเอกเรียก misao อ๋อนี่ฉันฝันไปเลยเนี่ย ฉันได้ยินเสียง misao แต่ฉันคิดว่ามันเป็นแค่ความฝัน นี่มันก็ผ่านมา3 เดือนแล้ว โอ้ไม่ ฉันจะไปสายแล้ว โอ้ต้องรีบแล้วล่ะ misao ไม่เคย อะไรนะหนีจากห้องเรียนไปนานขนาดนี้ เธอเป็นเด็กผู้หญิงปกติธรรมดาจริงๆนะ ฉันไม่เคยได้เข้าไปคุยกับเธอเลยแต่ว่าฉันรู้สึกว่าเป็นกังวลว่าเธอจะ อยู่ตัวคนเดียว ฉันหวังว่าฉันคงจะเป็นเพื่อนกับเธอได้นะ แต่ว่านั่นคงไม่มีทางเป็นไปได้แล้วล่ะ ก็เพราะว่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ย misao ได้หายตัวไป เธอไม่ได้ไปโรงเรียนและไม่ได้กลับบ้านด้วย เธอไม่ใช่ผู้ประเภทที่ชอบหนีออกจากบ้านแน่นอน นะ แล้วก็ครอบครัวของเราก็บอกว่าบางทีเธออาจจะเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หนูไปแล้วนะคะ Our class spread the rumor ด้วย ห้องเรียนของเราได้ปล่อยข่าวลือว่า misao นั้นได้ตายไปแล้ว แต่ว่าฉันหวังว่าเธอพวกนั้นคงจะเป็นข้านะเข้าใจผิดไป เพราะฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <coughs> โอ้ย Find me <laughs> ดูหน่อยซิ อะไรเนี่ยโซตะ นะตรงนี้แก้สมการตรงนี้เราจะได้ตรงนี้เข้าใจไหมตรงนี้ออกสอบนะ โซตะ เป็นคุณครูอะไรนะคุณครูที่ popular ในหมู่นักเรียนนะโอ้โห หล่อน่าดูเลยอายากะ อ๋อคุณครูโชตะ หล่อเสมอเลยนะ นั่งข้างหน้าด้วยนะไอ้นี่ เป็นพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโอบาคอนข้างหูที่แก่กว่า อากิที่ใจ เสียงในความฝันของฉันต้องเป็น misao หรือนะ เฮ้ย อากิ มึงกล้าไม่สนใจตอนที่กูสอนเหรอโหดไปแล้ว กลัวแล้ว รู้เปล่าว่าที่ครูจะสอนเนี่ยมันออกสอบแล้วรู้ไหมเพราะฉะนั้น ทางที่ดีอ่ะมันควรจะฟังนะ ค่ะหนูขอโทษ ไม่รู้เรื่องซะแล้ว แล้วเวลาอะไรหลังเลิกเรียน อายากะนะ อุ้ยมิสเตอร์โซตะนี่ก็หล่อจริงเลย อายากะ เพื่อนสนิทของอากิ นะ เขาเธออะไรนะเธอตาม อะไรนะตามมิสเตอร์โซตะต่อยๆ <laughs> อายากะ เธออะไรนะ เธอพูดถึงเขามาตั้งแต่เช้าแล้วนะเนี่ย มึงไม่เบื่อมั้งเหรอฮะ โอ้ยแต่เขาดูนะเขาดูเป็นผู้ชายที่แบบน่ารักอ่ะ เขาดูดีนะฉลาดด้วยโอ้โหเยี่ยมยอดที่สุดเลย อะไรเนี่ย <coughs> โอ้ย I got to use some hand cream อ๋อเดี๋ยวทาครีมก่อนนะดู <laughs> เธอยินไหมอ่ะ ข่าวหรือที่ว่าอะไรนะอาจารย์โซตะนะเป็นพวกชอบมีอะไรนะเป็นพวกที่อะไรนะเพื่อนนะเฟติสมีเพศสัมพันธ์กับคนในครอบครัว บางที อะไรเนี่ย <laughs> ฉันทำความสะอาดมือของฉัน ทุกวันทุกเวลา บางทีฉันอาจจะ บางทีเขาอาจจะชอบฉันขึ้นมาบ้างก็ได้ ผมแปลผิดตรงไหนเปล่าวะ <laughs> ฉันว่าไม่น่ามั้งอายากะ ฮะไม่แคร์งั้นเหรอ อ๋อ เธอนี่ไม่มีสายตาเรื่องผู้ชายเลยนะอากิด่าทั้งนั้น จริงๆนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเธอเนี่ยนะอะไรนะสนใจอะไรในตัวโทมะนักหนาอ้าว ฉันไม่ได้บอกเลยนะว่าฉันชอบใครนะ ฉันก็คิดว่าเขาค่อนข้างจะเจ๋งอะนะนั่นก็แค่นั้นแหละ เฮียลิจริงเหรอ คุยกันไปคุยกันมาไม่มีอะไร ใช่จริงๆ โยชิโนะนะ <coughs> อะไรนะ รู้สึกว่าจะมีเรื่องเล่า น่ากลัวเกี่ยวกับเกิดขึ้นที่โรงเรียนเนี่ยนะ ฉันรู้สึกกลัวจังเลยอ่ะ โทมะ อ๋อนี่ไงโทมะ พารานอมอล เรื่องเล่าอะไรปัญญาอ่อนสัตว์ โทมะ เพื่อนร่วมชั้นของอากิ นะ เป็นผู้ชายที่อะไรนะชอบแต่งตัวแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองทุกอย่างอ่ะ <laughs> นั่นของจริงนะบอกให้ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ รู้หรือเปล่าว่าเด็ก เด็กในห้องเรียน ห้องข้างๆอะนะถูกลากเข้าไปในห้องน้ำด้วยล่ะอ้าวโดนยาราเนกะแล้วไม่น่าเลย โยชิโนะเพื่อนร่วมชั้นของอากิเป็นหัวหน้าแก๊งกลุ่มอะไรนะ แก๊งกลุ่มชอบแกล้งชาวบ้าน คุโด There was also the glass นะก็มีอะไรนะ กระจกที่ชั้น3เนี่ยของห้องโถงเนี่ยนะแตกจากข้างในโอ้ คุโด เพื่อนร่วมชั้นของอากิเป็นคนที่ดูใจเย็นแล้วก็ ดูอะไรนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ ต้องเป็นวิญญาณแน่เลย อีหนูกลัวจังเลย ซาโอโตเมะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นของอากิ นะ just Otome for short ก็เป็นแค่อีโทมะ girlfriend วิญญาณสินะปรัชญาอ่อนสิ้นดีของฉันนั่นน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอก จะบอกนะว่านั่นมันเป็นคำสาปของ misao คุโด นี่มันใช้เวลามาล้อเล่นไหมไอสัตว์ตบเปี้ยงนะ <coughs> แต่ฉันว่านะมันก็อาจจะมีทางเป็นไปได้นะเพราะว่า ตั้งแต่3 เดือนที่เธอหายตัวไปเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องราวขึ้นพอดีอ่ะ ถ้ามันเป็น คำสาปของ misao จริงๆอะ ทำไม misao ถึงไม่สาปเราเลยล่ะ เฮ้ย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมฉันต้องโดน โยชิโนะก็เธอนั่นแหละที่ชอบแกล้ง misao เป็นประจำนะ แกล้งเหรอ ไม่ฉันเปล่า ฉันก็แค่ เล่นสนุกกับเธอนั่นเอง โทมัสก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอเธอนะชอบ ตวาดใส่ misao ประจำเลย เธอนั่นแหละก็คือเป็นคนหนึ่งที่จะต้องโดนคำสาปเหมือนกัน ฉันเนี่ยเหรอ I'm fine สบายอยู่แล้ว misao นะ มองฉันด้วยสายตาเรียกอะไรนะ ชอบอ่ะ ฉันก็หวังว่างั้นนะ <coughs> โทมัสฉันกลัวจังเลยอ่ะ ฉันเป็นแฟนเธอนะ misao อะไรนะ <laughs> misao might have a grunt นี่ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันผ่านแล้วกัน อ๋อที่รักอ่ะไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะฉันจะปกป้องเธอเองอ่ะ รักคุณจังเลยโซมา จุ๊บจุ๊บ <laughs> ทำอะไรก็ทำไปเถอะอี นะไอ้คู่รักคู่นี้ misao อย่าสาปพวกกูเลยนะ อะไรนะ <laughs> อุ๊ปส์ ฉันขอโทษฉันพูดแรงฉันพูดดังไปหรือเปล่านะ <laughs> อ้าวอีเหี้ยมาแล้ว อ๋อแผ่นดินไหว อ้าว อีสัตว์ห้องมืดโอ้ what นะเฮ้ยอยู่ๆก็มืดได้ไงอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางทีอาจจะเป็นเพราะคำสาป misao ก็ได้ misao โกรธพวกเราแล้ว หุบปาก นี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย กูแค่ล้อเล่นไอสัตว์ โดนแล้วมึง นะอากิ เฮล ซาวหลอนดี misao misao <laughs> มันจะเรียกหากันอยู่ได้โอ้ ฉันได้ยินเสียงว่าเธอกำลังพูดกับฉันอยู่ ไม่ จะเป็นเธอแน่เลย หุบปากกูยังไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย ผู้ชายมันเถื่อนดี อากิพูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะพูดไปดีผู้หญิงกูก็ตบนะเว้ยโหดโหด ฉันเปล่าฉันก็ Find me หาฉันที misao โอ้ ตกใจ ตกใจนิดๆแหมถ้ามีตรงเมื่อกี้มีหน้าผีด้วยเนี่ยผมสะดุ้ง ตกเก้าอี้ ว้า ตกใจเป็นแถบ ดึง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 จอดำแล้ว misao อ๋อในที่สุดเธอก็ตื่นแล้วเหรอ อ๋อนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ในห้องเรียนไม่ใช่เหรอมา มีอิโรนี่เป็นใคร เธอเป็นใครกันน่ะ เฮ้ยอีนี่มันอีออก <laughs> เฮ้ยใช้ตัวละครซ้ำ ใครที่เล่นแมดฟาเธอร์แล้วจะรู้นะครับไอ้หมอนี่แหละครับอะไรนะ47ครับนะ47นะดูอะไรนะมันชื่อออกนะชื่อออก แต่ว่านั่นมันใส่อะไรนะใส่หมวกนะอันนี้ไม่ใส่ นะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร ผมชื่อว่าโอนิกาวาระ เทเยอะ เป็นอะไรนะเป็นประธานนักเรียนนะและนี่ก็เป็นห้องประธาน โชคดีนะ ที่เธอได้มาอยู่ที่นี่ที่นี่ปลอดภัยหรือเปล่า ได้มาอยู่นะ หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะ โรงเรียนได้ถูกอะไรนะดูดเข้ามายังในโลกต่างมิติ นะ อะไรเนี่ย Descend those inside flying all across the school อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไรไม่ชัวร์ โลกต่างมิติงั้นเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ แล้วเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> นั่นก็เป็นเพราะว่าคำสาปยังไงล่ะประโยคเดิมอีกแล้ว <laughs> นี่เป็นผล จากคำสาปของสาวน้อยคนหนึ่งนะ ทำให้โรงเรียนเนี่ยถูกดึงดูดเข้ามาสู่ในโลกต่างมิติ คำสาป อย่าบอกนะว่า misao ท่าน อะไรนะท่านประธานโอนิกาวาระ อ๋อเฮ้ ฉันทำได้แล้ว finally made it นะ ฉันคิดว่าฉันจะเป็นอะไรนะ คนที่หลงทางอยู่คนเดียวซะอีก โอ้กลับมาแล้วเหรอ อะไรนะยี่ห้องสมุด เธอเน่ะเป็นรองประธานนักเรียนนะ แต่ว่าเธอมักจะอยู่แต่ในห้องสมุดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงเรียกเธอว่าอีห้องสมุดโอ้เหตุผลดีนะ <laughs> So then ยี่ห้องสมุดแล้วข้างนอกเป็นไงบ้างล่ะเหตุการณ์นะฮะ อ๋อทุกอย่างพังหมดเละเทะ fuck up ยันไรเละเทะ <laughs> อะไรนะทุกอย่างพังหมดเลยนะ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะเจอทางออกเลยด้วย <coughs> นอกจากนี้Evil Spirit อะไรเนี่ยได้ทำร้ายผู้คน ฉันเห็นนักเรียนหลายคนถูกฆ่ามากับตาโอ้ Evil Spirit นะ ฉันจะไม่กินแฮมเบอร์เกอร์อีกเป็นครั้งที่สองอ้าวทำไมเกี่ยวอะไรกับแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> อ๋อฉันกลัวจังเลย งั้นหรือ โอเคขอบใจมากสำหรับรายงานเอาละเธอไปได้แล้ว โอเค งั้น ฉันกลับห้องสมุดแล้วนะถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้เลย ไปแล้ว Evil Spirit งั้นเหรอ อาจจะเป็นเพราะคำสาปที่เรียกพวกมันมาก็ได้ Now ตอนนี้โรงเรียนเต็มไปด้วยกลิ่นอายของอะไรนะ พวก Spirit นะ ไม่มีทางที่จะหนี ทำไงดีอ่ะ มันมีอยู่ทางเดียวนะที่จะ จัดการได้เนี่ยนะก็คือต้อง อะไรนะ ต้อง ปิดคำสาปของสาวน้อยคนนั้นซะ ไม่มีทางเลือกอื่น <coughs> งั้นหนูจะยกเลิกคำสาปได้อย่างไร วิธีการก็คือต้องช่วยวิญญาณของสาวน้อยคนนั้นมิสอากิ นะ เธอจะต้องรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เธอจะต้องทำ ฉันจะทำอะไรอ่ะไม่รู้ใบ้อีกแล้ว หาฉันที โอ้ misao กำลังเรียกฉันอยู่ เธออยากให้ฉันไปเจอ มิสเตอร์โอนิกาวาระฉันจะไปตามหา misao ค่ะ โซนะ โอเคนะ ตามที่ยายห้องสมุดได้รายงานฉันนะ โรงเรียนนี้เต็มไปด้วยevil spirit นะหรือว่าจิตวิญญาณชั่วร้ายอยู่มากมาย รู้อย่างนี้แล้วเธอยังจะไปอีกหรือ แน่นอนค่ะ เพราะว่าฉันคือเพื่อนของ misao โอเคเข้าใจละ นะ โซเธอนี่ฉันกล้าหาญจริงๆเลยฉันมั่นใจว่าเธอจะสามารถ ทำได้ ถ้าเธอต้องเผชิญกับปัญหานะ สามารถแวะไปที่ห้องสมุดได้ที่ชั้น2เธอจะสามารถช่วยเธอได้ ถ้าเธอต้องการที่จะ อะไรเนี่ยรายงานก็มาพูดกับฉันได้ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดเวลาYou save ไหม Yes <coughs> โอเค อะไรเนี่ย You can also press C or shift to make a quick save อ๋อ เมื่อกด C แล้วคุณก็จะสามารถเซฟแบบ quick save ได้ แต่ว่ากรณีที่ออกจากเกมก็จะหลุดไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าสมมติเราจะเซฟเกมเนี่ยเราต้องมาเซฟกับอีโลนนี่สินะแต่ว่าถ้ากด C แล้วมันก็จะ แบบ quick save ให้เผื่อเวลาตายแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงจุดนั้นพอดี อ๋อ โอเค ไป ขอให้เธอปลอดภัยนะ โอ้ย ได้เล่นสักที แหม เกมแม่ง นานเหลือเกินนะ พอๆกับอะไรนะ แมดฟาเธอร์ เล่าเรื่องนานมาก โอ้ มีอะไรเนี่ย ไอเทม มีวาร์ป มีอะไรเนี่ย ชิ้นส่วน <coughs> ชิ้นส่วน ไอเทม ไม่มีเลย เดินดึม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  ดึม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  flower pot Principal Diary นี่ไง ผู้อะไรนะ ผู้อำนวยการนะ The Emergency นะ กุญแจไขประตูทางออกฉุกเฉินนี้ได้ อะไรเนี่ย หล่นออกมาจากแจกัน แล้วก็มีใครบางคนหยิบมันไป อ้าว เอ๊ะ ฮะ มีคนเอากุญแจไปเหรอ เอ๊ะ หรือว่าบอกว่าให้ใครบางคนหยิบไป ดึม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  นี่ อ้าว มาแล้วเพื่อนเรา อายากะ โอ้ เธอปลอดภัยดีเหรอเนี่ย นะ โอ้ เธอมาได้เวลาดีเลยอ่ะ นี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเลยนะเนี่ย อะไรของมันวะ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ ตอนนี้เราก็ อะไรนะ เราจะดูโต๊ะของมิสเตอร์โซตะได้สักที โอ้ เหี้ยนี่แม่งโรคจิตชิบหายเลย <laughs> โอ้ นี่มันใช่เวลาหรือเปล่าเนี่ยนะ รู้เปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนเนี่ย ดูนี่สิ โอ้ อะไรเนี่ย มีคนส่งจดหมายรักให้กับอาจารย์โซตะด้วย อ้าว นั่นไงเนี่ย ใครนะมันบังอาจ ใครกล้าส่งจดหมายให้กับอาจารย์โซตะนะ หน่อยได้ตบดิ้นนะ โหดจริง โอ้ย อายากะ ช่างหัวเรื่องนั้นแม่งก่อนเถอะ ไอสัตว์ ตอนนี้รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นกับที่โรงเรียนเนี่ย ฮะ ไปหาที่ปลอดภัยไป ไม่เอา ฉันเห็นอะไรเนี่ย ฉันบอกฉันเห็นทุกอย่าง นะ แล้วก็อะไรเนี่ย <coughs> บอกว่าเธออะไรนะ เธอจะทิ้งโอกาสนี้ไปนะ แต่ว่าฉันไม่ โอเค อยากทำอะไรก็ทำไป ช่างหัวมึงแล้ว เพื่อนเราแม่งโอบาคอนขั้นรุนแรง <laughs> โอ้เยอะเยอะเยอะ nothing เอา เอไปไหนต่อดีเนี่ยตู้หยอดเหรียญ ตู้ขายน้ำผลไม้นะ ซื้อผลไม้ดีไหม yes ไม่มีเหรียญดี เจริญพร ไปไหนดีอ่ะ Pardon this place B A C D D คืออะไรล่ะเนี่ย หรือว่ามันจะเป็นห้อง B A ไม่ใช่มั้ง ไหนลองกด C ก่อน นะเกมเซฟ <coughs> ไหนมีกระดาษ This a piece of paper pick it up yes ฮะ เฮียอะไรวะ you are dead ฮะ เฮ้ย โอ้ยอีสัตว์ โอ้ อ้าว ตายเลย เอา กูเก็บกระดาษแค่แผ่นเดียวแค่นี้ตายเลยเหรอ โอ้ โอ้ดีที่เซฟไว้ โอ้แม่ง หลอกกันอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย คุณได้ยินเสียงเหมือนผมไหมมันมีใครหัวเราะอยู่ในห้องน้ำ ไหนเคาะ นะเคาะ เคาะ เคาะ ไม่มีใครอยู่ ไปดีกว่า โหชั้นนี้มีอะไรอีกเนี่ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เอา เฮ้ย อะไรเนี่ย มีคนอยู่ในล็อกเกอร์ มองดีไหม โอเค โอ้ อ้าว อาจารย์อ๋อขอบคุณพระเจ้า อะไรเนี่ย ฉันสลบไปช่วงเกิดแผ่นดินไหวอ่ะ ฉันตื่นขึ้นมาก็ อยู่ในห้องล็อกเกอร์นี้แล้ว โอ้ โดนยังไงเนี่ย <coughs> โอ้ แม่ง ดีไซน์แบบไม่ให้เปิดข้างในได้ สิ่งเป็ด โอ้ โรงเรียนดูแปลกไปนะ สงสัยต้องออกไปดูสำรวจดูหน่อยแล้วล่ะ คุณครูคะ ข้างนอกอันตรายอ่ะ บอกไม่ทัน ไปแล้ว บอกว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ <coughs> สำรวจ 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 ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เกมเซฟ ห้องเดิมนี่หว่าจะมาทำไม อ๋อ นี่ไง ห้องสมุด You can now use the warp function ตอนนี้คุณสามารถใช้ skill warp ได้แล้วโอ้ ไหนมาคุยกันอีแว่นนี่ อ๋อเธอคือนักเรียนจากห้องประธานนี่นะ ค่ะฉันมีชื่อว่าอากิแอน อะไรนะยายห้องสมุดใช่ไหมคะ อ๋อมีคนจะเธอจำชื่อฉันได้ด้วยฉันดีใจจังเลย อะไรเนี่ย นี่เป็นเวลา หลายปีแล้วเนี่ยฉันไม่ได้คุยกับใครเลยโอ้โห นานขนาดนั้นเลยเหรอ อากิมาเป็นเพื่อนกับฉันเถอะ ตอนนี้เลยเหรอ เธอไม่อยากเหรอ เป็นเพื่อนกับเธอดีไหม I refuse ไม่ bitch เนี่ย มีปัญหาป่ะสัตว์ อ่ะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะยังได้ยินไม่ชัดเลยอ่ะ โดนไหม กูไม่อยากเป็นเพื่อนมึงเข้าใจไหมเนี่ย ไม่ โอเคฉันก็รู้อยู่ว่าเธอไม่อยากมาเป็นเพื่อนกับ ยีเนิร์ดอย่างฉันหรอก เธอแน่ใจนะเมื่อไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันน่ะ เนาะ ไม่มีถามชัวร์ด้วย โอเคเป็นก็ได้นะผมรู้สึกว่า เธอจะมีความสำคัญบางอย่าง yes อ่ะก็ได้ อ้าวจริงเหรอโอ้ดีใจจังเลย you are my first friend นะเธอเป็นเพื่อนคนแรกของฉันเลยนะ อีห้องสมุด ฉันว่านะฉันไม่อยากเรียกเธอชื่อนี้นะเพราะฉะนั้นบอกชื่อจริงฉันมาเถอะ Well then โอเคงั้นมิสอากินะ เพราะฉะนั้นช่วยตั้งชื่อฉันทีสิเอาชื่อง่ายๆแล้วก็เจ๋งเป้งด้วยนะโอ้ what อะไรนะ What is gonna be เอาล่ะจะตั้งชื่อฉันว่าอะไรดีอ่ะ คิดก่อน อะไรเนี่ยโนเวลล่า โนเวลล่าโอ้ชื่อแม่งโหลเนี่ยชื่ออะไรดีนะ อ๋อนี่ไง B เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนภาษาก่อน โอเคได้แล้ว B I T C H bitch ชื่อ bitch โอเค โอเค กด อะไรนะ enter is bitch โอเค yeah ชื่อ bitch อ๋อเป็นชื่อที่เพราะจริงเลยอ่ะทีนี้ไปนี่ชื่อว่า bitch นะ โอเค call me bitch <laughs> โอเค อ๋อเพื่อนรู้สึกดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ ผมหัวใจขึ้นด้วย เดี๋ยวจะวายกันแล้วwell <coughs> โอเค ฉันต้องไปแล้วนะ อากิ ถ้าเธอต้องเผชิญกับปัญหานะ มาหาฉันได้ทุกเมื่อ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีประโยชน์หรือเปล่านะ แต่ว่าฉันจะพยายามเท่าที่ฉันช่วยได้ โอเค ขอบใจ ไปแล้ว โอเค งั้นก็ part นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ นะ รู้สึกว่าจะ cast นานเหลือเกินนะ งั้นพบกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ